จูการและสวัสดีไม่เอาบอมโอนกรุบกรุบคนเนียสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมกันอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดี โมเดอร์ไงในมุงังเนบอมโอมซีบายดอนเวเลียฮับทงไงเฮย นี่ใกล้จะเที่ยงแล้วบุงาจะนำพาพวกอาบองโอนหมายถึงพี่น้องนะคะมาหบบายพองคะเนียไงในเมสลอตเตร วันนี้มีแกงปลาช่อนจ้านี่จากแกงปลาช่อน เห็นไหมคะท่านผู้ชม มาแล้วนะคะ มากินข้าวด้วยกันนั่งเครื่องบินมาเลยจ้า มาลงเพิร์ธจ้าเดี๋ยวไปรับโทรมาบอกด้วยนะ วันนี้ที่รัฐเพิร์ธอ่าคนติดโควิดสองร้อยยี่สิบสามคน รัฐบาล เปิดประเทศแล้วโอ้ยเมื่อวาน สลาไตรโมเดลบอโอ้ลืมลืมมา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 กินข้าวด้วยกัน ว่าจะไง อร่อยโอ้ยลืมน้ำปลาเดี๋ยวไปเอาน้ำปลาก่อนเด้อ กลับมาใหม่นะ ปลาตราชามทิพย์ ถ้าชามไม่ทิพย์เขาก็ไม่ทำขายนะผู้ชม ขายดีมากเลยกี่ปีกี่ชาติก็ขายดี โมเดอร์สลอไตร เมื่อวานดูข่าวไอ้ ที่ดีใจกับคนอยู่รัฐเมลเบิร์นกับเพิร์ธไอ้ซิดนีย์เนาะเขาเปิดประเทศแล้วจ้าในรอบสองปีคนลงจากสนามบินก็ไปถ่ายรูปใน ข่าวให้ดูในทีวีโอ้โห ให้ดอกไม้กันให้อ่าสัญลักษณ์ดอกไม้ก็คืออะไรนะดอกของ คายูลิปตัสดอกสีแดงมันมีรุ่นกลาง แข่งกระรูปจิงโจ้แล้วก็ โคอาลาจ้ะ พี่น้องทุกคนเข้ามาหลากหลายประเทศเนาะ ดีใจมากเลยดีใจสุดๆเลย โมบอปวนหกบายจิตคอโม จะงานเตอ แกงใส่เห็ดจ้าแกงใส่เห็ดแกงใส่ฟักทอง ต้นหอมที่นี่มีอาหารกินทุกอย่างเลยท่านผู้ชมจ้ารอดมันเคลียนเต็มเมนตสตางติ้ง บื้อก็บออยาก มีทุกอย่าง มีแต่เงินจะซื้อจ้ะ ปลาช่อนเนี่ยเขาทอดเกล็ด ตัดหัวออกแล้วไม่น่าเลย โมโมโม จิตคอโม ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ใบมะกรูดด้วยจ้า ฝาก follow ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวบ่ายสามโมงก็จะไปรับลูกสาวแล้วจ้ะ ที่โรงเรียน บ้านที่หงาอยู่เนี่ย มันไกลจากที่โรงเรียนประมาณ สิบเจ็ด กิโลไปกลับเช้าเย็นสามีไม่อยู่ไปลงเรือ ประมาณเกือบเกือบเจ็ดอาทิตย์นะจ๊ะ อยู่สองคน ไม่มีใครถามหรอกกูบอกเองอีกแล้ว ได้ที่อยู่ใหม่แล้วนะจ๊ะ หาที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะขนของ จ้างบริษัทมาขนของไปที่อยู่ใหม่ ที่อยู่ใหม่เนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนประมาณสี่ สี่นาที บ้านทำไมโนบีโรงเรียน เออ โนบีโรงเรียนเดอบอปโอนจะง่ายจะง่ายเหยโม่โม่ที่ตะคอโม่ไอ้ข่าวว่ารัฐบาลรัฐเพิร์ธจะเปิดเมืองวันที่สามเดือนมีนาคมโอ้โหงานดีใจมากเลย นอนฝันตีลังกาฝันฝันไปเมื่อคืนฝันไปถึงข้างบ้าน ฝันว่าหน้าเขาเปลี่ยนไป หน้าเปลี่ยนไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่าขอนิสัยอย่าเปลี่ยนไปก็พอโมเดอร์หกบาย จะไงนะเฮ้ย บางโอนเฮ้ย บางโอนนี่แปลว่าพี่น้องนะจ๊ะท่านผู้ชม พูดสามภาษาจ้าฟิชซิลิชุกแอมนะเฮ้ย ทีนี้ก็จะเก็บของข้าวของบ้างไงยัง หรือข้าวของออกมาในลังยังไม่เป็นที่เป็นทางเลย ยังไม่ทันไรมาอยู่บ้านนี้เช่าเขา ก่อนที่จะมาจากเมลเบิร์นเนาะ คนที่รัฐเพิร์ธเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดบ้านให้คนที่เมลเบิร์นดูหรอก เพราะว่าเป็นคนของพื้นที่เสี่ยง แต่ search หาในอินเทอร์เน็ต search จนตาลายและก็ลายตาจริงๆ กินก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่มีแรงคุย พี่คนนี้แกใจดีแกก็เลย search ไปแถมันอยู่ไม่ได้ดูนะมันอยู่ใกล้ไอ้ที่สนามแข่งม้าของรัฐเพิร์ธเนี่ยตรงข้ามนะจ๊ะ ไม่ได้เดินพาไปชมไปดูเพราะว่ามันไกลแล้วก็ร้อนมาก เดินไม่ไหวเราต้องนั่งรถไป มาแกก็เปิดให้ดูวิดีโอคอลดูทั่วทั่วทั่วทิศทั่วแดนเนาะดูบริเวณมือตัวมือโมก็ชอบดูไปดูมาแล้วเขาไปติดต่อเอเจนต์คนไหนเขาก็ไม่ให้ไม่ให้ให้มั่งไม่ให้มั่งทั้งๆที่เราก็กลัวมากค่ะสามีเป็นคนแบบจริงจังกับชีวิต ก็เลยวางเงินไปเลยทีเดียวหนึ่งปี เช่าระยะหนึ่งปี เขาก็เลยให้กลัวไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนมาจากเมลเบิร์นพื้นที่เสี่ยงแล้วงานก็กำลังจะเริ่มด้วย ก็เลยมาได้มาอยู่ที่นี่ มาอยู่ตอนแรกก็นึกว่าบ้านพักคนชรา ถ้าใครได้ดูคลิป อ่าคลิปห้างอาจจะลงบ้านให้ดูนะ ราคาแพงมากเลยซีบายซัน ซีบายแปลว่ากินข้าวเด้อพี่น้องจ้า ซีละกบายเนาะซีบาย นี่บายบายแปลว่าข้าวจ้ะ ซีก็แปลว่ากิน ถ้าพูดรวมๆกันซีบายซีบาย ซีบายแบบผู้ดี ซีบายแบบชาวบ้านนะ กินแบบชาวบ้าน ขอใช้ภาษาพูดกับท่านผู้ชมแบบบ้านๆน้องเข้าใจง่ายดี ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูเป็นกำลังใจให้กับบุหงา ก่อนจากกันวันนี้บุหงาก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะ เดี๋ยวบุหงาขออนุญาตทานข้าวต่อคลิปนี้ก็มาทักทายท่านผู้ชมบอปโอนกระซำในเฮ้ยติ๊กคลิปต่อไปน้องอัปเดตประเทศทำไมเอามือเด้อบอปโอนเด้อมือละเด้อบองเอ้ย ขอบคุณและสวัสดีจุงกะจ้า